พุทธพาณิชย์เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องที่ เลวทราม แล้วการที่เอาเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการหารายได้เข้าวัดเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยเลยถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์ดีแต่คำถามทำไมต้องไปสร้างเหตุปัจจัยที่มันผิดเพื่อให้ได้เงินมาสร้างวัดมันไม่ถูกต้อง ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยควรสอนฟรี พระพุทธเจ้าไม่เคยมาเปิดคอร์สเรียรายเงินใครนะอยากจะบริจาคบริจาคแต่ไม่ใช่ไปกำหนดเงินตราขึ้นมาว่าคอร์สหนึ่งต้อง 4,000 5,000 มีบางคอร์สหนักหนาสาหัสถึง 20,000 แล้วเป็นพระอรหันต์ก็มี การันตีความเป็นอริยบุคคลเลยก็มีอันนี้ฮาที่สุดเลย 20,000 จ่ายเงินเป็นพระอรหันต์ อาจารย์ไม่ได้ตำหนิพระทั้งหมดอาจารย์ตำหนิพระเฉพาะที่ไม่ทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่พระที่ทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์อนุโมทนานี่น่ะน่ากราบไหว้เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกของจริง ถามว่ามันมีโอกาสในการถูกใช้เป็นเครื่องมือมีไหมมันก็มีหลายคนเนี่ยก็โดนเอาไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเอาศาสนาเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการไปทำมาหากินหรือเอาศาสนาเนี่ยไปทำเพื่อสร้างอำนาจบารมีของตนเมื่อคนศรัทธาแต่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเขาก็จะศรัทธาอย่างเดียวโดยไม่ยิงตรงไปที่คำสอนแต่จะยิงตรงไปที่ตัวผู้พูดศรัทธากับการงมงายเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากบางคนเนี่ยศรัทธาแต่มีปัญญาพวกเนี้ยศรัทธาจะยึดตามหลักคำสอนยึดตามหลักความเป็นจริงถ้าตัวคนพูดมันเสื่อมไอ้คนเนี้ยไม่เสื่อมเพราะมันยึดตามหลักคำสอนมันจะปฏิบัติตามคำสอนต่อไปแต่ถ้าไอ้คนเนี้ยมันศรัทธาและงมงายไอ้เนี้ยจะยึดที่ตัวบุคคลถ้าบุคคลเนี้ยเสื่อมนะโอ้โหมันจะร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายเพราะฉะนั้นถ้ามันยึดที่ตัวบุคคลเนี่ยตัวมันเองก็จะเสื่อมตามบุคคลนั้นเพราะบุคคลหรือคนเนี่ยเดินสู่ความเสื่อมแต่หลักธรรมะของพระองค์เนี่ยไม่เดินสู่ความเสื่อมเพราะมันจะถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาดังนั้นการที่เขาเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่จะสามารถดึงคนที่งมงายเข้ามาได้เขาก็จะหยิบเอาหลักคำสอนหรือเอาความเชื่อความศรัทธาที่งมงายเหล่านี้มาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการหลอกล่อคนเพื่อผลประโยชน์ถ้าเป็นพระสายปฏิบัติดึงเอามาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนี่ยไม่ work มันต้องเป็นพระสายนักปราชญ์พระสายธุรกิจพระสายนักแบบนักขีดนักเขียนอ่ะ มันถึงจะเอาเข้ามาในบริบทขององค์กรสังคมอ่ะได้เหมาะเจาะเพราะเขาจะสอนเรื่องรวยยังไงทำยังไงอะไรให้รวยให้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติแบบปฏิบัติจริงๆสมถะวิปัสสนาอยู่ตามป่าตามเขาพวกนี้ถ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความรวยความจนของใครเทศสอนไปตามธรรมะคนอยากฟังไหมไม่อยากฟังเพราะเป็นเนื้อแท้หรือแก่นแท้ตามหลักคำสอนเขาก็จะไม่เพราะเขาไม่สนใจเรื่องรวยไงเพราะฉะนั้นอันการเอามาปกปิดหรือบังหน้าหรือใช้เป็นอุปกรณ์โดยมากจะต้องไปหาจากนักขีดนักเขียนหรือนักปรัชญาเอามาเนี่ยมันจะเข้ากันได้กับธุรกิจของเขา คำว่าพุทธพาณิชย์เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องที่ เลวทรามพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพาณิชย์เนี่ยคือการค้าการขายการได้ผลกำไรมันเอามาปนกันมันคนละเรื่องคนหนึ่งตื่นรู้แล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์แต่ดันเอาคนที่ตื่นรู้แล้วไปจับกับผลประโยชน์รวมกันแล้วก็ไปแต่งตั้งกันเรียกว่าพุทธพาณิชย์แล้วการที่เอาเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการหารายได้เข้าวัดเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยเลยคำถามคือหารายได้เข้าวัดไปทำอะไรกันอะ ไม่เห็นเกิดประโยชน์ตรงไหนเลยถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์ดีแต่คำถามทำไมต้องไปสร้างเหตุปัจจัยที่มันผิดเพื่อให้ได้เงินมาสร้างวัดมันไม่ถูกต้องถ้าอยากจะสร้างวัตถุอยากจะสร้างวิหารลงธรรมอยากจะสร้างวัดวาอารามจ่ายค่าน้ำค่าไฟสร้างได้แต่ต้องสร้างด้วยเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเช่นเดียวกันกับการเอาศาสนาของพระองค์ไปทำเป็นเชิงพาณิชย์โดยไปแอบอ้างเอาว่าเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆนานาเนี่ยสามารถขายออกไปแล้วมาสร้างวัดได้บำรุงค่าน้ำค่าไฟวัดได้คำถามคือทำไมต้องบำรุงอะไรขนาดนั้นสอนธรรมะพุทธเจ้าเดี๋ยวคนก็บริจาคสอนตามหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเดี๋ยวคนเกิดศรัทธาเขาก็ถวายเป็นเรื่องปกติไม่งั้นวัดป่าวัดเขาจะอยู่กันได้ยังไงและดูนะการแต่งตั้งแต่ละรุ่นน่ะโคตรรวย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอะโคตรเจ้าสัวโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าสัวใหญ่อะไรมาสารพัดใช้คำกันอะสุดท้ายมันนำมาซึ่งอะไรนำมาซึ่งการโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นได้ดั่งชื่อที่ตัวเองเนี่ยเช่าวัตถุมงคลมาว่าเราจะสามารถรวยได้อย่างเศรษฐีเป็นดั่งเจ้าสัววัดไหนสามารถทำเครื่องรางของขลังแล้วมีประสบการณ์มากวัดนั้นก็ดังมากเมื่อดังมากก็สามารถเรียกค่าใช้จ่ายได้เยอะสามารถขายสินค้าราคาแพงได้ ทำไมวัดบางวัดเนี่ยถึงได้มีคนแห่เข้าไปเพราะสร้างเหตุปัจจัยของความมงคลให้เกิดขึ้นความศักดิ์สิทธิ์ความประสบความสำเร็จประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากวัตถุมงคลเหล่านั้น คนก็เลยแห่ไปเช่นอะไรถูกหวยขออะไรขายบ้านแล้วขายได้จริงมันเล่าต่อๆกันไปแล้วคนมันก็แห่แหนกันมาเพราะมีความทุกข์เป็นที่ตั้งคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ก็ดังพอเวลาดังปุ๊บเงินก็ไหลเข้ามาเมื่อไหลเข้ามาก็มีเงินในการซื้อยศซื้อตำแหน่งได้มีอำนาจในการต่อรองกับสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างได้มีอำนาจถึงขนาดว่าแม้กระทั่งกฎของมหาเถรสมาคมในปัจจุบันก็ยังบอกด้วยซ้ำว่าวัดห้ามปลูกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาปลูกเสกแต่ทุกวันนี้วัดก็ปลูกเสกได้ ก็ยังเห็นอยู่สมัยก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำเครื่องรางของขลังเพื่อเป็นกำลังใจคนได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าและระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าให้ละอายชั่วกลัวบาปสมัยโบราณพ่อแม่ครูบาอาจารย์แจกพระเครื่องฟรีขายองค์ละ5 บาท10 บาทเพื่อให้เป็นกำลังใจแต่ปัจจุบันขายองค์ละเป็นหมื่นองค์ละเป็นแสนองค์ละเป็นพันแต่บอกว่าให้คนระลึกถึงพระรัตนตรัยมันจะระลึกถึงพระรัตนตรัยยังไงมันจะระลึกถึงอะไรว่าจะขายได้ราคาไหม คำถามเราไม่ได้บอกว่าห้ามฆราวาสญาติโยมถวายเงินพระไม่เคยพูดแต่ให้อะไรให้ถวายไว้กับไวยาวัจกรตามหลักคำสอนพระเจ้าแต่คำถามเราสามารถถวายโดยตรงกับพระได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้คนที่ผิดไม่ใช่เราพระน่ะผิดเพราะพระมีหน้าที่โดยตรงที่ต้องแต่งตั้งไวยาวัจกรของตนเพื่อจะได้รับเงินรับทองผ่านไวยาวัจกรจากเงินฆราวาสญาติโยมที่ถวายให้ด้วยศรัทธาแต่คำถามคือทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทำกันทำไมไม่แต่งตั้งไวยาวัจกรก็ไปหาข้ออ้างว่าไวยาวัจกรโกงเงิน แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าคำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนจากศาสดาของตน แสดงว่าตัวเองไม่มั่นใจในศาสดาของตนนะแต่นี่หาข้ออ้างในการจะรับเงินเองเพราะกลัวไวยาวัจกรจะโกงเงินคำถามถ้าไวยาวัจกรโกงเงินจริง ยังไงก็ต้องยอมโดนโกงเป็นวิบากต้องรับผลไปเพราะอะไรพระจะไปยึดมั่นถือมั่นในเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ารับมามันมีปัญหาแบบนี้มันเลยกลายเป็นไงพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าพระที่รับเงินรับทองเปรียบเหมือนรับอสรพิษคำสอนของพระองค์เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลา ดังนั้นทุกวันเนี่ยพยายามจะหาข้ออ้างกันมากว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนมันต้องมีการปรับเปลี่ยนพระต้องรับเงินทองได้ต้องใช้เงินหมดใช้อะไร ทีวีใครสั่งให้เอาทีวีเข้าไปในวัดในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามฟังห้ามร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่าห้ามดูการละเล่นละครร้องรำทำเพลงที่เป็นข้าศึกศัตรูต่อพรหมจรรย์ พระภิกษุรักษาพรหมจรรย์แต่ดันเอาทีวี home theater เข้าไปในวัดกับเอาเครื่องร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่าเข้าไปในกุฏิของตน ก็ต้องเสียค่าไฟมากขึ้นกว่าเดิม พระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามเก็บอาหารข้ามวันเมื่อฉันเสร็จแล้วให้สละออกสละไปทางไหนก็ได้ให้ฆราวาสญาติโยมก็ได้แต่ทุกวันนี้วัดกลับมีตู้เย็นเพื่อเอาไว้เก็บอาหารไว้ฉันตอนเช้า มันเข้ากันได้ตรงไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามทุกอย่างแต่ทุกวันนี้ทำหมดเลยทุกอย่างนี่แหละมันจึงเป็นความเสื่อมทรามของพุทธศาสนาในปัจจุบัน ศึกษา ทางเดียวที่เราจะรู้ได้คือเราศึกษาและถ้ามันมีสิ่งที่ผิดจากสิ่งที่เรารู้อยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนี่ยว่าผิดเราจะโดนหลอกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เพราะเราฉลาดเรามีความรู้แต่ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เราก็จะโดนล่อลวงล่อหลอกไปได้ง่ายตามเหตุตามปัจจัยเพราะปัญญาเราไม่พออย่างในโลกปัจจุบันเราเนี่ยไปติดกับคำว่ารวยความสำเร็จ โดยไลฟ์โค้ชในประเทศไทยเราเนี่ยมันจูนสมองเราแบบเนี้ยมาตลอดว่าเราต้องประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วในโลกออนไลน์เนี่ยมันเผยแผ่แบบเนี้ยมาตลอดสร้าง influ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะอยู่ในบริบทของความหรูหราฟุ่มเฟือย ความมีบ้านความมีรถ ความทำงานแบบใช้เวลาน้อยๆแต่มีเงินมากๆ แต่มันต่างมันตรงข้ามกับชีวิตเราเนี่ยหรอปะชีวิตเราเนี่ยมันทำงานหนักมากกว่าจะได้เงินมามากๆขนาดทำหนักมากๆยังไม่มีเลยนะบางทีก็ยังเป็นหนี้เป็นสินลำบากลำบนคำถามคือมันสองตรงกันข้ามกับ ชีวิตเราแต่ชีวิตเราอะอยากได้แบบนั้น แต่มันทำไม่ได้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยโดนหลอกจากสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายแต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเราศึกษาตามหลักคำสอนไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างมีเหตุมีผลยอมรับตามความเป็นจริงว่าฉันมีความสามารถแค่นี้นะไม่ใช่ว่าฉันมีความสามารถแค่นี้ฉันมีเงินแค่นี้แต่ฉันอยากจะได้เงินบ้านรถไปแบบรวยเหมือนเขาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามหลักเหตุผลถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงนี้ได้เราจะไม่โดนสิ่งเหล่านี้หลอกมันยากมากที่จะโดนหลอกเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยก่อนลงมือกระทำให้ดีก่อนแม้แต่หลักคำสอนของพระองค์พระองค์บอกว่าเราต้องศึกษาให้ดีก่อนเมื่อศึกษาดีแล้วไปลองฝึกปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติตามเราจะเห็นผลตามที่ศึกษามานั่นเรียกว่าผลของการกระทำ